อยากเปิดร้านสะดวกซัก ต้องเริ่มต้นยังไง ขั้นตอนแรกเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ การหาพื้นที่ ทำเลที่ตั้งร้าน โดยทำเลที่เหมาะจะเปิดร้านสะดวกซักควรเป็นแหล่งชุมชน ที่พักอาศัย สถานที่ท่องเที่ยว หรือสถานที่ที่มีคนสัญจรตลอดเวลา ทำเลควรจะสังเกตได้ง่าย เด่นสะดุดตา ถ้าจะให้ดีควรมีที่จอดรถรองรับลูกค้าค่ะ หอพัก คอนโด ทำเลเนี้ยได้เปรียบที่เราจะมีฐานลูกค้าแน่นอน ถึงแม้บางห้องลูกค้าอาจจะมีเครื่องเป็นของตัวเอง แต่น้อยมากที่จะมีเครื่องใหญ่สามารถซักอบ ผ้านวม หรือผ้าปูที่นอนได้ และถ้าหากเป็นที่ติดถนนก็จะเพิ่มลูกค้าจากที่อื่นได้อีกด้วย ตึกแถว อาคารติดถนน ทำเลเนี้ยควรจะติดถนนค่ะ มีที่จอดรถรองรับลูกค้า ตกแต่งร้านให้เด่นสะดุดตา เพื่อให้คนสัญจรไปมา สังเกตและเข้ามาใช้บริการได้ง่าย แหล่งท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวเมื่อไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ ก็ย่อมมีเสื้อผ้าที่ต้องการซักอยู่แล้ว ยิ่งถ้าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชาวต่างชาติเยอะๆ เช่น กระบี่ ภูเก็ต เชียงใหม่ เรายังสามารถตั้งราคาสูงได้ บางแห่งตั้ง 100 บาทต่อครั้งก็มีนะคะ Village Market หรือศูนย์การค้าตามโครงการ ตลาดหรือบริเวณศูนย์การค้าบางแห่งก็สามารถเปิดร้านได้ค่ะ ควรจะเป็นตลาดใหญ่หรือแลนด์มาร์คสำคัญ เช่น ตลาดประจำจังหวัด หรือแถวมหาลัยต่างๆ ที่คนในพื้นที่มาเป็นประจำ เมื่อเขาเห็นว่าตรงนี้มีร้านสะดวกซัก รอบหน้าที่เขากลับมาอีก เขาก็จะนำเสื้อผ้ามาซักทิ้งไว้ระหว่างเดินเที่ยวหรือซื้อสินค้าค่ะ ปั๊มน้ำมันขนาดใหญ่ เน้นเลยนะคะว่าต้องเป็นปั๊มขนาดใหญ่ที่มีร้านค้าอื่นๆด้วย เพื่อเพิ่มโอกาสในการให้ลูกค้าเข้ามามากขึ้นค่ะ สเต็ปที่ 2 ตรวจสอบคู่แข่ง ทุกวันนี้ร้านสะดวกซักคนนิยมเปิดกันมาก จะหาพื้นที่ที่ยังไม่มีร้านสะดวกซักยากค่ะ เมื่อเราได้พื้นที่มาแล้วก็ต้องตรวจสอบคู่แข่งโดยรอบด้วย ที่ต้องเช็คหลักๆ จะมี 4 รายการตามนี้ค่ะ เริ่มจากประเภทและขนาดของเครื่อง ทุกวันนี้เครื่องที่นำมาเปิดร้านสะดวกซักจะมี 2 ประเภท เครื่องบ้านกับอุตสาหกรรม ถ้าคู่แข่งลงเครื่องบ้าน แล้วเราลงเครื่องอุตสาหกรรม เราก็จะสามารถดึงดูดฐานลูกค้าเข้ามาได้ ในทางกลับกัน ถ้าคู่แข่งของเราเขาเปิดเป็นเครื่องอุตสาหกรรมอยู่แล้ว แล้วเราไปลงเป็นเครื่องบ้าน อันเนี้ยจะแข่งขันกับเขายากนะคะ การตั้งราคา ตรวจสอบราคาเทียบกับขนาดความจุแต่ละเครื่อง การที่เรามาเปิดทีหลังเนี่ย เราก็ควรเริ่มต้นจากการตั้งราคาหรือโปรโมชั่นที่ถูกกว่าคู่แข่ง เพื่อดึงลูกค้าให้เข้ามาเป็นลูกค้าของเราก่อน จากนั้นก็ค่อยปรับราคาทีหลังก็ได้ค่ะ อย่างที่ 3 คือทำเลตำแหน่งที่ตั้งของร้านค่ะ อย่างที่บอกไป ธุรกิจเนี้ยทำเลสำคัญที่สุดค่ะ ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าเขาก็จะเลือกร้านที่ใกล้และเดินทางสะดวกที่สุดค่ะ อย่างสุดท้ายเลยคือบริการเสริมอื่นๆ อย่าลืมเช็คคู่แข่งดูก่อนด้วยนะคะว่าเขามีบริการอะไรบ้าง เช่น ชาร์จแบตโทรศัพท์ ให้ใช้ Wi-Fi ฟรี เครื่องแลกเหรียญ เครื่องจ่ายน้ำยา หรือรวมถึงระบบการจ่ายเงินแบบ QR code หากคู่แข่งมีบริการเหล่านี้เราก็ควรที่จะมีด้วยนะคะ สเต็ปที่ 3 วางแผนงบลงทุน เมื่อได้ทำเลร้านและตรวจสอบคู่แข่งเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเลือกจำนวนและขนาดของเครื่องที่จะลงกันค่ะ โดยของที่ร้านเนี่ยจะไม่มีจัดแพ็ค S M L เหมือนที่เห็นทั่วไปนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เองเลยว่าจะลงกี่เครื่องและขนาดใดบ้าง ร้านเราจะมีให้เลือก 3 แบบนะคะ 1. ซื้อเฉพาะเครื่อง 2. ซื้อเครื่องพร้อมติดตั้งระบบ 3. ซื้อเครื่องพร้อมติดตั้งระบบและ built-in ค่ะ ถ้าทางลูกค้ามีช่างอยู่แล้ว หรือสามารถติดตั้งได้เอง ซื้อไปเฉพาะเครื่องไปติดตั้งเองได้ค่ะ โดยที่ทางร้านจะมีทีมวิศวกรเขียนแบบ วางระบบการติดตั้ง สอนการติดตั้ง การใช้งานดูแลรักษาเครื่อง การเซตระบบ และสอนการใช้แอปพลิเคชันระบบหลังบ้านผ่านมือถือค่ะ หรือถ้าซื้อเครื่องพร้อมติดตั้งระบบ เราก็จะเข้าไปติดตั้งเครื่องพร้อมเดินระบบให้ทั้งหมดพร้อมใช้งานได้เลย บางร้านเนี่ยเจ้าของไม่ต้องการ built-in เพื่อเป็นการประหยัดงบ ก็สามารถเปิดร้านได้เลยค่ะ แบบสุดท้ายรวมงาน built-in ตกแต่งร้านพร้อมเปิดร้าน ของที่ร้าน built-in จะไม่ได้คิดเหมานะคะ ต้องออกแบบร้านก่อนว่าลูกค้าต้องการร้านแบบไหน ตกแต่งจุดไหนบ้าง เมื่อออกแบบเสร็จ ทางร้านจะเสนอราคา built-in ให้ค่ะ ซึ่งถ้าลูกค้ามีช่างหรือหาที่อื่นที่สามารถทำได้ถูกกว่า ก็สามารถเอาแบบจากที่ร้านไปทำเองได้นะคะ โดยที่ร้านจะมีบริการออกแบบ 3D ให้ฟรีค่ะ